ทาย เอฟ ซี แฟนคลับนะน้องแอมชนทิชา สาวน้อยคนเก่งของเราทักทาย แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนน่ารักมากเลย สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน เยี่ยมมากเลย น่ารักที่สุดเลย <laughs> อืม น่ารักแสนซนนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แสนซนนะคะ วันนี้ซนนะคะ <laughs> น่ารักดูไปยิ้มไปเอาความน่ารักมาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยคนเก่งของเราทั้งสวยทั้งเก่งทั้งแกร่งทั้งซนเหมือนเด็กๆนะคะ <laughs> น่ารักไปหมดเนาะเป็นสาวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเอ็ดยาไป พาแม่แม่ เอฟ ซี ไปรับชมนะคะ ความน่ารักของลูกสาวนะคะ น้องแอมชนทิชา สาวน้อยคนเก่งแห่งชานุมาน <laughs> มาทักทายแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ น่ารักที่สุดเลยนะคะ วันนี้น้องแอมมาทักทายแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เบญญาภานะคะ สาวน้อยของเรา ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ น่ารักที่สุดเลย นี่นะนะ โอ้หนอแม่เล็กบอกสนไม่สนเดี๋ยวพาไปดูนะคะ แม่แม่ดูเถอะค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี จ๋า อืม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 ป้าด ผู้สาวของเรา สนนะคะ <laughs> โอ้หนอนั่น <laughs> คุณ
สุดแหละ
สุดแล้วแค่นี้
ทำไม เอา
พ่อพ่ออยากอายเขา
กำลังเด็กรอบนึง
ตีลังกาพร้อมนะ
เอาไม้ด้วย
ซุปตาของเรานะคะ เอาความน่ารักมาฝาก
พ่อพ่ออยากอายเขา
กำลังเด็กรอบนึง เอาใหม่ด้วยเอาเท้าเหมือนเอาใหม่ เอา
พ่อพ่ออยากอายเขา
ท้องแข็งอีกแล้วนะคะ
กำลังได้อีกรอบนึง เด็กผู้เดียวเปลี่ยนเป็นยังไงวะ เอาใหม่ด้วยเอาเท้าเหมือนเอาใหม่ เอา
เสียงแอดมินโตโต้ใช่ไหมเอ่ย
พ่อพ่ออยากอายเขา
กำลังได้อีกรอบนึง
เอฟ ซี เอฟ ซี บอกว่าใช่คนเดียวกันที่ น้องแอมชนทิชาที่เป็นนักร้องไหมว่าแซวแซวเล่นนะคะเวลาขึ้นเวทีนางก็ดุดดังพญาหงส์แต่งตัวสวยนะคะบอกใช่คนคนเดียวกันไหมนั่นวะนั่น เหมือนร้องไห้กันกินปีกไก่ใช่ไหมเอ่ยเอ้ยได้ทุกอย่างจริงๆนะคะลูกสาวแม่เล็กนี่นะ <laughs> น่ารักนะคะ <laughs> น่ารักที่สุดนะคะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ <laughs> ใช่คนเดียวกันไหมว่า เอฟ ซี แซวนะคะ <laughs> เอาความน่ารักมาทักทายแม่แม่นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับ ลูกสาวมาทักทายแม่แม่เอ็ดย่าเอาความน่ารักมาฝากนะคะ ขอบคุณแม่เล็กแฟนเพจนะคะ ดูไป ยิ้มไปเด้อค่ะท้องแข็งนั่นนะคะ <laughs> ใช่คนคนเดียวกันไหมวันนั้น <laughs> หัวเราะ นางมีความสุขเหมือนเด็กนะคะจริงๆแล้วเวลาขึ้นเวทีเหมือนผู้ใหญ่นะคะก็คือ องค์ลงนะคะคนละคนวันนั้นนะคะ <laughs> ตีลังกาพร้อมแม่เล็กบอก เอฟ ซี แซวว่าใช่คนคนเดียวกันไหมวะ <laughs> น่ารักนะคะได้ทุกอย่างจริงๆ โอ้เนาะ ดีหัวเราะนะคะ เอฟ ซี แซวนะคะน้องแอดย่าอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปให้ฟังนะ เอฟ ซี บอกว่าไงนะ หัวเราะชอบใจต้องเล่นคู่กับ ไตเติ้ล ว่า <laughs> เล่นกับน้องทาตีลังกาต้องเล่นกับไตเติ้ลใช่นี่ เอฟ ซี บอกว่าใช่ คนเดียวกับน้องแอมชนทิชาที่เป็นนักร้องไหมครับฮ่าเซลนะคะ น่ารักนะคะน้องต้องเล่นกับน้องไตเติ้ลอะ เริ่มบอก เชื่อแล้วว่าแล้วว่าอีกสิบเก้าอีก <laughs> เริ่มบอกเชื่อว่าอายุสิบเก้าคักแท้เนาะน้องแอมชนทิชาวันนั้นม่วนคักว่ะ <laughs> สนุกจริงๆน่ารักสดใสล่าน้อยเอ้ยนะ <laughs> คือดื้อแท้เนาะวันนั้น เอฟ ซี บอกใครหัวเราะนะคะทำ เอฟ ซี หัวเราะนะคะ สาวน้อยคนเก่งของเรานะคะ ชอบใจ สุดยอดมากเลยนะคะ <laughs> คลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เอาความสนของสาวน้อยค่ะ ถ้าเต้นเขียดหน้าฮักแฮง เอฟ ซี บอกนะคะ กำลังได้น้องแอมคนเก่งดื้อคักสนุกนางละ ฮ่าฮ่าจัดไปสนุกจริง จังจัดไปเด้อล่า ลูกล่าแม่เล็กนะ <laughs> คักแท้ดอว่ะ เฮ็ดได้เบิดได้ทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี บอกคือดื้อคักแท้เนาะลูกสาวนะคะ เล่นป่านเด็กน้อยตาฮักแฮงเนาะน้องแอมนะคะ หลุดไปไหนแล้วแม่ บ้านคัน หลุดไปไหนแล้วสาวบ้านคันสูงวะนะคะ ร้องเพลงสนุกเหลือถึงเล่นเด้งดึงยุก เลยนะ อยู่คนเดียวล่าระวังเด้อตก ตกลงข้างล่างเจ็บนะวันนั้น <laughs> นึกว่าไม่มีที่ขั้นกลัวจะล่วงอ่ะค่ะมีค่ะ <laughs> ลูกสาวเกิดอะไรขึ้นครับแม่เล็ก ทานหมึกดำมากไปหรือเปล่า <laughs> ถึกคิงคักอะไรนะถึกแม่เล็กจัดให้ เพิ่นวันนั้น <laughs> น่ารักมากๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ดูไปบ่ธรรมดานะน้องแอมทำได้ทุกอย่างวะเคยเห็นแต่ร้องเพลง คนละคนหรือเปล่าวะ <laughs> คลิปนี้คุณย่าก็เอาความน่ารักของลูกสาวมาฟังฟังเสียงอีกทีไม่เอ่ยนะคะเนาะน่ารักนะคะ หัวเราะนะคะแม่แม่
เอาทางเหมือนเอาไหม เอา
คนเชียร์ก็เชียร์นะ เล่นกับไตเติ้ลว่ะ
พ่อพ่ออยากอายเขา
อยากให้เขาไปเลย
กำลังได้อีกรอบนึง ติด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 ยังไงวะ เอาไหมด้วยเอาทางเหมือนเอาไหม เอา โอ้ยโอ้ย
ค่ะค่ะ
พ่อพ่ออยากอายเขา
เออคลิปนี้ก็หัวเราะท้องแข็งนะ
กำลังได้อีกรอบนึง